ความเป็นมาของโครงการสานฝันวันละบาทโดยนโยบายของท่านวันชัยบุญทองนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่นะคะสืบเนื่องมาจากท่านผู้อำนวยการคนเดิมท่านเสนีเรืองฤทธิ์ราวีนะคะท่านได้มีนโยบายให้มีโครงการกองทุนสานฝันปันน้ำใจเกิดขึ้นนะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยเหลือนักเรียนที่มีความยากจนขาดแคลนเดือดร้อนนะคะท่านที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีการระดมทุนรับบริจาคจากคนที่มีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือดูแลเด็กๆในโรงเรียนในเขตพื้นที่ของเรานะคะมีจำนวนเงินเข้ากองทุนมากกว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะคะแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือเด็กมาโดยตลอดนะคะมอบทุนให้เด็กเดือนละ สองพัน บาทต่อคนนะคะเดือนละสิบคน นอกจากนั้นกองทุนของเราก็ยังช่วยเหลือเด็กที่ประสบเหตุเดือดร้อนอย่างเช่นบ้านไฟไหม้ประสบเหตุอุทกภัย วาตภัยหรือแม้แต่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต รายละ สามพัน บาทช่วงของท่านดรวันชัยบุญทองนะคะท่านก็ได้ ดูแล้วมีนโยบายอยากจะสานต่อสานฝันโครงการนี้ให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะได้มีงบประมาณช่วยเหลือนักเรียนของเราอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะท่านก็เลยมองว่าน่าจะมีการระดมทุนเข้ากองทุนสานฝันปันน้ำใจโดยผ่านโครงการสานฝันวันละบาทการที่มีเงินหนึ่งบาทในแต่ละวันที่เรากลับจากตลาดหรือไปซื้อของแล้ววางทิ้งไว้เราเอามาออมแล้วก็นำเงินพวกนี้รวมกันหลายคนเข้าเอามามอบให้กับกองทุนสานฝันปันน้ำใจก็จะเป็นการเพิ่มรายได้เพิ่มระดมทุนเข้ากองทุนให้ได้มากยิ่งขึ้น เป็นความร่วมมือของบุคลากรทุกท่านรวมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านทุกคนนะคะคุณครูของเราด้วยเห็นชอบที่จะมีการออมเงินวันละบาทเพื่อนำเงินเข้ากองทุนสานฝันปันน้ำใจแล้วเราทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกัน เปิดโครงการในวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมานะคะโครงการสานฝันวันละบาทมีเงินจากผู้มีจิตศรัทธาเข้ากองทุนให้เรารอบแรกเลย หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าบาทนะคะในวันนั้นนะคะด้วยเหตุที่เรามีการระดมทุนแล้วก็นำเงินเข้ากองทุนได้เป็นจำนวนมาก ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนการมอบทุนช่วยเหลือนักเรียนของเราจากเดือนละสิบทุน เราก็จะเริ่มเป็นยี่สิบทุนโดยที่จะเริ่มมอบในเดือนกันยายนนี้นะคะเป็นเดือนแรกด้วยเหตุว่าเราจะได้ช่วยเหลือนักเรียนของเราให้ได้มีจำนวนมากขึ้นเพราะว่าเด็กนักเรียนที่มีความยากจนในเขตพื้นที่ของเราก็ยังมีอยู่มากนะคะแต่การช่วยเหลือของเราเราก็ช่วยกันระดมทุนช่วยช่วยทุกทางที่จะทำทำให้ ความเป็นอยู่ของเขาให้มีโอกาสได้ ได้เรียนได้ใช้ชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะคะผ่านกองทุนสานฝันปันน้ำใจแล้วก็รวมมาถึงโครงการสานฝันวันละบาท เป็นการสานฝันสานต่อให้กับนักเรียนทุกคนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มี งบประมาณที่จะดูแลพวกเขาได้อย่างตลอดและยั่งยืนค่ะ
ผมได้นำนโยบายนี้มาเล่าสู่คุณครูในโรงเรียนบ้านกระเบาฟังนะครับ คุณครูโรงเรียนบ้านกระเบาทุกคนต่างมีความ ดีใจที่ได้มีโอกาส ที่จะได้แบ่งปันความสุข แล้วก็ได้รวบรวมเงินทุนทุกเดือน เมื่อสิ้นเดือนก็จะนำส่งมอบให้กับทาง สำนักงานเขตพื้นที่เพื่อสมทบทุนในกองทุนสานฝันปันน้ำใจให้กับนักเรียน ในการออมสานฝันวันละบาทนี้ มันก็เป็น เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณครู ได้มีโอกาสได้แบ่งปัน ความสุข แล้วก็ไม่ให้กับลูกๆ และในขณะเดียวกันที่โรงเรียนบ้านกระเบานี้เมื่อเห็นคุณครูออมสานฝันวันละบาทนี้ ตัวนักเรียนเอง นะครับก็มีความกระตือรือร้นที่จะออมการสานฝันวันละบาทเช่นเดียวกัน แต่ว่านักเรียนนี้ออมไม่ในวันละบาทนะครับ เพราะว่าเขาจะออมจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ที่โรงเรียนบ้านกระเบานี่มีการออมอย่างปีที่แล้วปีการศึกษาที่แล้วจำนวนนักเรียนประมาณร้อยคนนี่มีการออมสานฝัน วันละบาทในโครงการก็ ทั้งโรงเรียนเมื่อสิ้นปีการศึกษาก็ยอดประมาณ เจ็ดแสน บาท คนเฒ่าคนแก่โบราณเขาออมเงินแบบไหนก็มีจะมีใส่ถุงแดงใส่ถุงดำห้อยไว้ที่หัวเสาที่บ้านหรือบางคนก็อาจจะมีกระบอกไม้ไผ่ ผมก็เลยมีแนวความคิดว่าถ้าเราทำแบบโบราณทำแบบกระบอกไม้ไผ่ขึ้นมาแล้วก็ออมหยอดไปที่นั่นนะครับซึ่งเมื่อเมื่อครบเดือนเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระปุกเปลี่ยนอะไรได้แล้ว แล้วก็มีวิวัฒนาการนะครับวิวัฒนาการว่าทำยังไงกระปุกออมสินที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่ของเรานี้ จะสามารถที่จะเปิดปิดได้หรือใส่กุญแจได้เหมือนกับออมสินที่เขาทำเป็นพ็อกเก็ตของที่ระลึกอะไรทำนองนี้นะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นโอท็อปซึ่งเป็นแนวความคิดหนึ่งว่าถ้าหากว่าได้รับการตอบรับที่ดีของกระบอกไม้ไผ่ตัวนี้นะครับเป็นเป็นออมสานฝันวันละบาทนี้ ดูรูปแบบเก๋ไก๋เช่นเป็นปินโตเป็นแบบมีฝาปิดเป็นอะไรนี้ ถ้าหากว่ามัน มีแนวเป็นไปได้ก็อาจจะสนับสนุนให้ให้กับนักเรียนได้มาฝึกปฏิบัติแล้วก็เพื่อเป็นการหารายได้เป็นทักษะเป็นสมรรถนะของนักเรียนในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้
ก็ดีใจจ้ะดีใจมาก จะได้ใช้จ่ายทุกอย่าง <laughs> ซื้อกินซื้ออุปกรณ์การเรียน และก็ขอบคุณ คุณครูผอ.โรงเรียนด้วยค่ะ ที่ช่วยช่วยเหลือจะได้แบ่งเบา ตายายก็แก่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> ทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยแล้ว ก็อยากให้มีช่วยแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ <laughs> จ้ะขอบคุณค่ะ